เขาเล่นกับเฟิร์นเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยนะเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยมีแต่เองนี่แหละที่มาฆ่าเขา
แล้วทำไมชอบพูดถึงจังเลยอ่ะ
ก็คิดถึงอะ
ถ้าคิดถึงก็กลับไปสิอุ๊ย
เอง
จ๋า
เขามีอะไรจะบอกอะ
ว่า
เฟิร์นกลับมาขอคืนดีอะว่ายังไงเขาก็ยังรักทั้งคู่อะแต่ถ้าให้เลือกเขาเลือกเฟิร์นดีกว่า
แต่ถ้าให้เลือกเขาเลือกเฟิร์นดีกว่า
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
อืม
เองโอเคเนาะ
ก็โอเค
ก็เกมสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้เล่นตอนเป็นแฟนกันอะ
อือหือ
หลังจากนั้นเราก็คงไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วนะ
มัน ไม่เป็นไร
เขาก็คงเล่นแต่กับเฟิร์นอะเขาก็คิดถึงเองนะเว้ยคิดถึงเวลาเราเล่นด้วยกันทุกคืนอะเอง
ก็ ฮะ
เขาแค่แกล้งเล่นเฉยๆเขาแค่เขาแค่พูดหลอกเองเขาไม่ได้พูดจริงหรอก
แกล้งอะไร เขาไม่ชอบให้ทำแบบนี้อ่ะ
ขอโทษ
มันเสียความรู้สึกอ่ะ
ขอโทษเขารักเองนะ
จะแกล้งอย่างอื่นก็ได้อะแต่ไม่ใช่เรื่องแฟนเก่าอ่ะ
เออเออขอโทษขอโทษจะไม่ทำอีกแล้ว
เขาไม่ชอบอ่ะ
ขอโทษเขารักเองนะ
จะทำอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่เรื่องแฟนเก่าอ่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่จะมาทำคลิปแกล้งพี่ KWANG นะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องกันสองคนนี่แหละนะครับแล้วทำคลิปแกล้งพี่ KWANG นะครับผมจะมาพูดถึงแฟนเก่าทั้งเกมนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูปฏิกิริยา KWANG กันนะครับว่ากวางจะเป็นยังไงนะครับจะหัวร้อนหรือเปล่าจะว่าพี่ไหมจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูในเกมกันละกันนะครับฮัลโหลที่รัก
ขา
ไปเล่นฟรีสไตล์กันไหม
ก็ได้
มาเดมาเดอย่างโง่นะเดี๋ยวเขาจะยิงให้ร้องเลย
มาดิครับอย่าร้องก่อนละกัน
ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
เอ็งอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอ้าวนี่ไง
โอ๊ย
อืม
โอ๊ยเองเขายังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
เล่นโง่ เล่นโง่จังเลยไม่เหมือนเฟิร์นเลย
วันไหน
เฟิร์นแฟนเก่าไง
เราจะพูดถึงทำไมอ่ะ
อืมแตกไปดี
เอ๊ะ เองยิงเขาทำไมอ่ะทำไมไม่ยิงคนอื่นอ่ะ โอ๊ยเองเขาอุตส่าห์ไม่ยิงเองนะ
อ้อนนะทำไมแฟนคนนี้เล่นไม่เหมือนแฟนเก่าเลยอะแฟนเก่าเล่นโหดไปเยอะเลยเฟิร์นอะเฟิร์นแฟนเก่าเขาเล่นโหดกว่าเองเยอะเลย
เรื่องของมันสิ
แต่เองแบบทำไมวะนี่พามาแค่ warm เฉยๆนะเว้ยเล่นในแค่นี้เหรอ
เขาก็เล่นโหดอ่ะเห็นไหมเห็นไหมชื่อเขาคิวรัวๆเลยเห็นปะ
โหดตรงไหนวะถ้าเองโหดก็ไม่มีใครอ่อนแล้วที่รัก
เขาโหดโหดกว่าเองเยอะเลย
เองก็ฆ่าเขาทำไมปกติเขาเล่นกับเฟิร์นเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยนะมีแต่เองนี่แหละที่
ก็เองฆ่าเขาก่อนไง
เขาเล่นกับเฟิร์นเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยนะเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยมีแต่เองนี่แหละที่มาฆ่าเขา
แล้วเองก็ฆ่าเขาอ่ะแล้วทำไมชอบพูดถึงจังเลยอ่ะ
ก็คิดถึงอะ
ถ้าคิดถึงก็กลับไปสิอุ้ยยิงเขาว่าใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเขาโหดเขาโหดอยู่แล้วเอ้ยจุกจุกเองอยู่ไหนเขาอยากยิงจังเลย
เอง
จ๋า
เขามีอะไรจะบอกอะ
ว่า
เฟิร์นกลับมาขอคืนดีอะ
แล้วเองบอกเขาทำไม
เองว่าเขาควรจะ ทำยังไงดีอะ
คือเองเขาบอกเขาอยู่แล้วเองจะมาคุยกันอย่างนี้มันไม่ใช่ไง
ไม่เขาก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีจะคบกับเองต่อหรือจะกลับไปหาคนเก่าดี
ไม่แล้วเองจะกลับไปหาแล้วทำไมเองถึงมาคบกับเขา
ก็ตอนนั้นเขาเลิกกับมันแล้วไงเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาขอคืนดีอ่ะ
แล้วลืมไม่ได้เหรอ
มันก็ลืมได้แต่ก็แค่แค่มันก็ถามว่ามันมันก็คิดถึงอ่ะ
อืม
ทำไงดีอ่ะ
แล้วไงต่อไม่ละเองจะมาบอกเขาทำไม
ก็แค่อยากบอกไง
ทำไมเองไม่ตัดสินใจเอง
ถ้าเกิดไม่บอกแล้วให้เขาหายไปกลับไปคบโดยเงียบๆงี้เหรอเขาก็ต้องบอกเองก่อนเองจะได้รู้
ไม่ถ้าถ้ามาคุยอย่างนี้มันก็มันก็เสียใจไงสู้แบบไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ได้อะมันก็ต้องบอกกันก่อนอยู่ดีอะ มันก็ต้อง
มัน
มันก็ต้องบอกอยู่ดีปะล่ะถึงถ้าจะไปอ่ะ
ก็ไม่ต้องบอกก็ได้ก็ไปเลยแต่ก็แค่บอกว่าเออไปหาคนเก่านะไม่ต้องแบบมาชวนเล่นเกมแล้วก็มาพูดแบบเนี้ย
แต่จะให้เขาบอกไม่อะก็แค่อยากชวนเล่นเกมแค่อยากให้มีความสุขครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เล่นด้วยกันตอนที่เราคบกันน่ะครั้งสุดท้ายเนี่ย
อืม
เพราะว่าหลังจบเกมนี้เขาก็คงตัดสินใจไปแล้วล่ะ
ก็ อืม
เองไม่ว่าอะไรใช่เปล่า
ก็ก็เข้าใจแต่ก็ไม่โอเคอยู่ดีอะมันไม่มีใครโอเคหรอก
แล้วเองโอไม่โอเคเหรอ
อืมไม่ไม่ไม่โอเค
เออเราแบบ
ไม่มีใครโอเคหรอก
เราจะเขาก็คงต้องไปนะ
อืม
แล้วเองทำใจได้เปล่า
เองคิดดีแล้วเหรอ
เองทำใจได้หรือเปล่าเขาคิดดีแล้วเพราะเขาก็ผ่าน
เองคิดดีแล้วเขาก็ได้เขาก็ไม่ว่าอะไร
เพราะเขาก็ผ่านเขาก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วกับเองเขาก็ผ่านมาเยอะ
แล้วทำไมไปแบบไม่คิดเลยอะ
ก็คิดก็คิดดูแล้วไงถ้าไม่คิดว่าถ้าไม่คิดอ่ะจะไปเหรอ
เราก็ลืมก็ไม่คิดว่าจะไปเหรออย่าบอกนะที่เล่นที่เล่นวันนั้นดึกๆที่เขาถามว่าทำไมไม่นอนเองเล่นเกมกันอยู่เหรอ
ใช่เขาเล่นเกมกับเฟิร์นอยู่จริงๆเขาก็คุยกันกลับมาคุยกันพักนึงแล้วล่ะแต่เขาไม่ได้บอกเองเฉยๆเองโอเคปะล่ะก็ยังดีกว่าแอบคุยแบบนี้ไปทุกวันไหม
อืมก็ให้มันจบจบไปก็ดีเหมือนกัน
อืมเขาก็ว่างั้นแหละ
จะได้ไม่ต้องมีใครเสียใจ
เราเออถ้าเกิดว่าเขาคุยไปแบบเนี้ยเราไม่บอกเองสักทีอะไปเองมารู้ทีหลังมันก็เสียใจกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออเขาว่าก็มาบอกเองตรงๆไปเลยดีกว่าเขาจะไปเนาะ
ก็ก็ก็ดีเหมือนกันเนาะตายไปมึงอะ
ถ้าเองโอเคเขาก็โอเค เดี๋ยวขอเล่น
อืมโอเค
ขอให้เขาฆ่าสักห้าสิบตัวก่อนเดี๋ยวเขาก็ออกไปละหลังจากนี้ก็ก็คงต้องลบเพื่อนนะเนาะ
ก็ได้ก็เอาความสบายใจไว้ก่อนก็ได้
เราจะได้สบายใจทั้งคู่ไงเขาไม่ไม่อยากมีปัญหากับเฟิร์นอีกโอเคเนาะขอขอเขาฆ่าครบห้าสิบตัวแป๊บนึง
ก็ได้ก็ได้
เองฆ่ากี่ตัวแล้ว
เขาเข้าไป ยี่สิบสี่เอง
ก็คิดดีแล้วล่ะเนาะต่างคนต่างเจอคนใหม่ดีกว่าเองก็จะได้เจอคนที่ดีกว่าเขา
อืม
เพราะว่าเขา
อาจจะดีกว่าเยอะ
เอออาจจะดีกว่าเขาเยอะก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แต่ก็คิดดีแล้วเนาะ
เขาคิดดีแล้วถ้าเองโอเคก็ได้แต่บอกขนาดนี้แล้วล่ะพูดขนาดนี้แล้วถ้าไม่ไปก็อยู่กันไปก็เสียความรู้สึกเปล่าๆพูดขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องไปฮะใช่ไหมล่ะ
ก็หมา อืม
พูดขนาดนี้แล้วถ้าไม่ไปก็บ้าแล้วแต่ก็โอเคทั้งคู่โอเคแล้วดีแล้ว เพราะว่าเพราะว่าเฟิร์น
โอเคไม่เป็นไร เขามีคนใหม่แล้ว
เออเพราะว่าเฟิร์น
เนี่ยอยู่เนี่ย
เพราะว่าเฟิร์นก็ทำอะไรให้เขาเยอะไม่เหมือนเอง
อื อืม
เขาอยู่
ก็เข้าใจแหละเขามันไม่มีอะไรอ่ะ
อืม ใช่เพราะว่าเฟิร์นมีอะไรก็ให้อย่างเองก็ให้แต่ให้น้อยไง
มันก็ไม่รู้ดิไม่อยากมันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันแบบมันจุกอ่ะ
จุกเลยเหรอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire สุ่มบัตรทรูมาแนะนำนะครับชื่อเว็บว่าเว็บแปดแปดแปดโซนครับของแท้ต้องเป็น แปดแปดแปดโซน ดอท คอม นะครับนะครับมีเกมให้เราเล่นมากมายนะครับผมมีพวกสุ่มกล่องนะครับแล้วก็พวก spin นะครับบัตร TrueMoney นะครับแล้วก็เพชร Free Fire นะครับพวกแนวนี้นะครับผม โอ้โหดวงไม่ดีนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากลองเล่นนะครับผมมีเกมพวกสล็อตให้เล่นมากมายนะครับลองเข้ามาเล่นดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมมีเกมเป่ายิงฉุบมีเกมหัวก้อยนะครับมีเกมอ่าทุกอย่างนะครับวิธีการเติมเงินนะครับผมเข้ามาที่เติมเงินนะครับสามารถโอนเงินไปที่นะครับเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็นะครับใส่นะครับชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับผมนะครับใส่อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมถ้าเกิดสมมติพี่มีเงินอยู่หมื่นห้านะครับอ่าใครจะแลกบิตมากกว่านะครับใครที่เติมเงินเข้ามาแล้วครับจะมีเงินคงเหลือขึ้นตรงนี้นะครับทุกคนมีเงินคงเหลือขึ้นตรงนี้นะครับเข้ามาที่ถอนเงินนะครับแล้วก็แลกเป็นบิตนะครับสมมติพี่แลก หนึ่งพัน นะครับก็แลก หนึ่งพัน ไปนะครับกดยืนยันนะครับแลกบิตสำเร็จบิตก็จะเข้าไปนะครับส่วนวิธีการถอนเงินนะครับสมมติเรามีเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่ไปตรงนี้ สมมติพี่ถอน หนึ่งพัน นะครับใส่เบอร์ wallet ไปได้เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราตรงนี้ไปนะครับส่วนบัตร Garena นะครับบัตร Garena ก็นี่ครับใส่จำนวนเงินแล้วครับแล้วก็ใส่สามารถใส่บัตรไปตรงนี้ได้นะครับผมก็นะครับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลองมาเล่นกันเยอะๆดูนะครับเว็บแปดแปดแปดโซนนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมเติมเงินหนึ่งร้อยบาทรับไปเลยสองร้อยบิตจากปกติหนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งร้อยบิตนะครับหมดเขตวันที่สิบกรกฎาคมนะครับลองเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ
อืม
คิดมากอ่ะ
มีใครไม่คิดมากบ้างวะ
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกยังไม่ถึงห้าสิบตัวเลยอะถึงห้าสิบตัวค่อยออกแล้วเองจะมาเก็บของที่บ้านเขาวันไหนอะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พ่อไปขนเลย
แล้วกลับไปให้หมดนะไม่ต้องเก็บไว้แล้วนะ
อืม
ก็อะไรที่เองเคยซื้อให้เขาเขาก็เดี๋ยวเอาคืนเองแล้วกัน
โอเค มัน เออแปลกไปเลย
ถามว่า มาทำใจได้ไหมมันก็ไม่ใช่จะทำใจได้แบบว่าอยากไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็ต่อให้ไปตรงนู้นมันก็คิดถึงทางนี้อยู่ดีอะ
แต่ก็เลิกทางโน้นแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิว่ายังไงเขาก็ยังรักทั้งคู่อะแต่ถ้าให้เลือกเขาเลือกเฟิร์นดีกว่า
อืม
เองโอเคเนาะ
ก็โอเค
ก็เกมสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้เล่นตอนเป็นแฟนกันอะ
อือหือ
หลังจากนั้นเราก็คงไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร
เขาก็คงเล่นแต่กับเฟิร์นอะเขาก็คิดถึงเองนะเว้ยคิดถึงเวลาเราเล่นด้วยกันทุกคืนอะตอนที่เราอยู่ด้วยกันตอนที่เราทะเลาะกันตอนที่เราทำคลิปด้วยกัน
ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรไงเฟิร์นก็ทำให้ได้ไม่ใช่เหรอ
อืมก็ทำได้แหละแต่เขาก็คงต้องเลือกเฟิร์นนะเขาก็คงต้องเลือกเฟิร์นนะเองโอเคนะ
รุ่นน้องแถวบ้านเหรอ ก็เข้าใจโอเค
งั้นก็ไม่เป็นไรเนาะแค่นี้แหละ
อืมบ๊ายบายโชคดีนะ
ร้องไห้ปะเนี่ย
ไม่
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์กวางกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้กวางคิดจริงหรือว่าคิดว่าพี่แกล้งเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะแกล้งบอกเองว่ากวางว่าเองเองเขาแกล้งเองเล่นอ่ะเอง
ฮะ
เขาแค่แกล้งเล่นเฉยๆเขาแค่เขาแค่พูดหลอกเองเขาไม่ได้พูดจริงหรอก
แกล้งอะไร อืม
เองคิดว่าเขาจะเลิกกับเองจริงๆเหรอ
ก็ อาจจะใช่ก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่จริงหรอกเขารักเองจะตายเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูหนังไป
มัน เอ๊ะ
เขาขอโทษนะที่แกล้งแรงไปหน่อย
เขาไม่ชอบให้ทำแบบนี้อ่ะ
ขอโทษ
มันเสียความรู้สึกอ่ะ
ขอโทษเขารักเองนะ
จะแกล้งอย่างอื่นก็ได้อะแต่ไม่ใช่เรื่องแฟนเก่าอ่ะ
เออเออขอโทษขอโทษจะไม่ทำอีกแล้ว
เขาไม่ชอบอ่ะ
ขอโทษเขารักเองนะ
จะทำอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่เรื่องแฟนเก่าอ่ะ
โอเคโอเคโอเคไม่ไม่ทำแล้วไม่แกล้งแล้วครับเขาขอโทษนะดีกันดีกันอ่าไหว้แล้วไหว้แล้วโอเคโอ้ไม่ร้องนะคนสวยเขารักเองแค่คนเดียวนะ
อืม
โอเคโอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเขาทำคลิปแกล้งเล่นเฉย
ไม่เอา
โอเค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 ครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างเลยนะครับที่กดได้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับโอเคโอเคโอเค